โอเค น้องๆ วันนี้เราจะมาท้าณัชชาดูนะ ณัชชาจะต่อได้ไหม โดยที่ <laughs> คือเกมนี้เนาะณัชชา มันจะแบ่งสีออกเป็นกี่สี
ออกสีละ
อืม มาลองลองแยกสีใหม่ว่ามันมีกี่สีอ่ะ อืม แต่ละรูปทรงมันจะเป็นรูปทรงเดียวกันเป็นสีเดียวกัน อ่า รูปทรงเดียวกันเป็นสีเดียวกัน อ่า อันนั้นสีอะไรเอ่ย อ่า รูปทรงเดียวกันเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ชมพู ชมพูยาวๆเนาะ สี สีอันนี้สีอะไร สีแดง สีแดงเป็นรูปทรงตัวนี้ แล้วก็มีสีอะไรเอ่ยนะ
สีฟ้า
สีฟ้า เอา แต่ละสีมีรูปทรงเหมือนกัน อืม
มีเจ็ดสี
แต่ละรูปทรง เป็นสีเดียวกัน มีเจ็ดสีเหรอ มีเจ็ดสี มียี่สิบเจ็ดชิ้น โอเค เอาณัชชาต่อ ลองดู โดยที่
ก็เสร็จสีแดง
อ่ะ ณัชชาลองต่อ เอาทีละสีต่อกันดูณัชชา เอา เอาเริ่มจากสีไหนก็ได้ แล้วก็ต้องยกไปทั้งหมดเลย เอาลองต่อดู ได้ไหม อืม เอา challenge ที่หนึ่ง เออ เอามาลงเลย เอามาลงในกระดานเลย อืม
เดี๋ยวเขามาดู
อืม ต้องต่อไปทีละสี โอเคไหม เออ เอามา เอามา สีไหนก่อน อ่า สีไหนก่อน ชาจะเอาสีไหนต่อ เอาสีนี้ อ่า ก็ต้องลงไปให้หมดเลย ต้องลงไปให้หมดองศาว่า อืม อืม แล้วแต่ณัชชา มันสามารถหมุนไปได้ทุกทิศทุกทางนะ อ่า ต่อไปสีอะไรแล้วแต่ อืม อืม ต่อไปสีอะไร อ่า ไปทีละสีนะ โอเค อืม โอเค แล้วแต่ ไป
สี
อ๋อ โอเค อืม รูปทรงจะค่อนข้าง โอเค ได้ เฮ้ย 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 ดูยากแล้ว ดูยากแล้ว เออ ต้องได้อย่างนั้น
นี้
เอาลองดู เอา ต้องให้หมดนะ เอามาแล้วต้องเอามาให้หมดนะ ถ้าเลือกสีนั้นน่ะ <laughs> มันต้องต่อ ดูด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้ นี่สวย เออ เออ หมุน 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 อื หมุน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  เออ ถ้าต่อไม่ถูกไม่เข้ามันก็ไม่จบนะ ทุกคนและก็ห้าม ห้ามกลับทางอันนี้ด้วย <laughs> ห้ามกดกลับด้วยกติกาก็คือห้ามกดกลับ อืมโอ้มันจะปิดช่องเอาให้แก้ตัว หมุนทางไม่ดิหมุนอีกทีหนึ่ง หมุนอีกทีหนึ่งหมุนเออนั่นแหละ เออ มันเป็นการใช้ ทักษะเอาลองเปลี่ยนรูปทรงเออเอารูปสีชมพูด้วย มันจะได้ยาวขึ้นมาทีนี้ อย่ารีบอย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ได้จับเวลา เดี๋ยวคราวต่อไปเราต้องจับเวลาละ
เริ่มความยากขึ้น
อืมเริ่มยากด้วยเวลาเอาเวลามากดดันด้วย อืมคู่เลยเป็นไง เออจะได้เต็มเต็ม โอ้เหลือแต่อันยากเลยทีนี้ เหลือแต่อันยากเลยทีนี้ ทุกคน
ยากแน่
หมุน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  หมุนเลยหมุนให้มันครบทุกทางสิลูก หมุนให้มันครบทุกทางสิเออ นั่นน่ะมันจะยากตรงเนี้ย ถ้าณัชชารีบเอาใส่มันจะหมุนยาก เออ ต้องทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมของมันเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะปิดช่อง เออมันเหมือนรูปทรงเหมือนกันเลยสองอัน เออทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทำยังไงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อืมก็ทำให้มันประกบกัน นี่นี่ตัวนี้ทำก่อน ทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เออ เออตอนนี้ถ้าไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมันจะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหลือรูปทรงเดียว มันเหลือแบบเดียวสีนู้นก็เหลือ เออสีนั้นก็เหมือนกันเอามาลองดู
โอเค
นอกจากว่าณัชชาจะย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่รูปสี่เหลี่ยม
แข็ง
หืมประมาณนี้เหรอมันลงไปได้ไหมน่ะ <laughs> ได้ไหมทุกคน ได้ไหม
น่ากลัว
ได้กลัวเลยรูปทรงนี้ มาทีละรูปทรงมันจะยากอ่า อืมจะลงยังไงเอ่ยลงไม่ได้แล้วมันยัดไม่ได้แล้วอย่างนั้นนะ
เสร็จแล้ว
<laughs> เออไหนลองแก้ปัญหาดูสิ ลองแก้ปัญหาดูสิ อ๋อลองเอาตัวนี้มารวมกันดิ
ไม่มีวางอย่าง พลาดไป เขาผลิตไม่ดี
<laughs> เอานี้ดีไหมเออ เออ อันนี้ก็อย่างนี้สิ เอออันนี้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 ยากแล้ว นอกจากเราจะหมุนอย่างเงี้ยแต่มันหมุนไม่ได้แล้วไง เออ เออ อ๋อเอาตัวมันผสมกันก่อน
แบบนี้เหรอ
มัน <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่สำเร็จนะทุกคน ณัชชาทำไม่สำเร็จตานี้เอาใหม่ โอเค เอาไว้ตาใหม่นะ ณัชชาจะไปหา เอาลองดูอีกรอบหนึ่งไหม เอาลองดู เอา เอาเริ่มใหม่ ลองดู ลองทีละสีนะ ทีละสีเหมือนเดิม ไล่ทีละสีนะ โอเคไหม เอาแก้ตัวเอา เอาให้กำลังใจณัชชาหน่อย ณัชชาจะทำได้ไหม ณัชชาต้องลองดูว่าณัชชาจะเอาตัวยากลงไปก่อนไหม แล้วเอาตัวง่ายๆแบบพวกเนี้ย พวกยาวๆเงี้ยเอาไว้ทีหลัง ดีไหม เราต้องวางแผนด้วย อืม ไอ้พวกแบบเนี้ย ไอ้พวกแบบเมื่อกี้เนี่ย เอาไว้ทีหลัง เอาไว้ก่อน เอาพวกนี้ลงก่อน ดีไหม อืม ไอ้พวกยากๆ รูปทรงแบบนี้ลงก่อน เออ เอาลองดู อืม เอาไปลงข้างล่างหน่อย อย่าเพิ่งต่อมายาว โอเค โอเค เอาหมดหรือยังอันนี้ มีกี่อัน ครบไหม หมดหรือยัง เอาสีต่อไป เลือก เอาสียากๆก่อน เอาสียากๆก่อน สีไหนยากๆ อันเดียวๆไม่ยากเลย เดียวๆนะ ง่ายๆ เอาไว้ใส่ทีหลัง เพราะว่า เออ ดีไหม เอาตัวยากๆที่มันเป็นตัวงองๆแงงๆ เออ ดีไหม ณัชชาว่า โอ้ อันนี้ก็ไม่ยาก อันนี้นะ เอาลงข้างล่างก่อนสิ เอามาจากทางนี้ หมุนหมุน เออ หมุน หมุนหมุนหมุน เออ ให้มันครบ อืม เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หืม เปลี่ยนรูปทรงก่อน เอา เอาอะไรเหมือนกัน เอา โอเค
เอาอันนี้ก่อน
เอาต่อไป เปลี่ยนสี อืม เอาสี่เหลี่ยมเต็มข้างล่างดีกว่าไหม เอา เอา แล้วแต่ เอาให้มันติดกันดีกว่า สีต้องติดกันด้วย ห้าม ห้ามมาข้ามแบบนี้ เออ กติกาพ่อ <laughs> ต่อไป อ๋อ สีนั้น สีต้องติดกัน ห้ามกระโดด ห้ามกระโดด เออ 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 ไป ไป หมุน หมุน อืม เอาต่อมาทางนี้ก็ได้ ต่อมาทางนี้ แต่หันไปทางเออ เอา ณัชชาคิดว่าณัชชาจะเอาอันไหน ที่มันจะลงไปนี่ได้เออ
อันนี้
ต้องเอาอันยาว จะได้ไหมเนาะทุกคน ณัชชาจะทำได้ไหมเนาะ
คือ
อืม <laughs> เอามาขวางงั้นเลยเหรอ มีกี่อัน มีกี่อัน
มันมีมันมีสี่
เออ เอาใส่เลย เอาให้มันต่อกัน เอามาทางนี้ก็ได้นี่ อืม ไม่ อืม มันต้องต่อกัน ต้องติดกันด้วย
<laughs> กติกาพ่อทำ
เออ ต้องติดกันด้วย ให้มันเชื่อมโยงกันด้วยสีนะ โอเค อ่า มันเชื่อมกันอยู่
เอานี้
ต่อไป ฝั่งนี้ล่ะ
ทำไม
อืม เอาแล้วแต่
เอาติดไว้ตรงนี้ดีกว่า
เออ อันตัวเล็กๆเนี่ยพ่อไว้เอาไว้ซ่อม ไว้ซ่อมเวลามันไปไม่ได้ดีกว่า เออ หมายถึงเวลาเราณัชชาตันไปไม่ได้อย่างเงี้ย
เอาไว้ตรงนี้
เอา
<laughs>
เอาแล้วแต่
เอาเป็น
เพราะว่าตัวนี้ดีกว่า
แค่อันนี้
เออ ต้องให้มันต่อกันนะสีทุกอัน เอาตรงนี้เลยเริ่มมาจากตรงนี้ หันหันหมุนหมุน ฝึก ฝึกว่ามันจะหมุนไปได้ตรงไหนท่าไหน อ่า ตันแล้วทางนี้ ลงไม่ได้แล้ว หืม หืม มันลงไม่ได้นะทางนั้น
อืม
มันลงลึกไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ เออ เอา มันจะลงลึกไม่ได้ทางนู้น <laughs> อันนี้ นี่ นี่พ่อจะบอก เอาเนี่ยชาเอาตัวนี้ไว้นี่ใช่ไหม
ใช่
เออ เอาตัวนี้มา อืม
หยุด
เอาอันนี้ให้มันอยู่ตรงนี้
เรามีแผน
อ่ะ
เรามีแผน
มันไม่ติดกันไง
ไม่เป็นไร
เออ
ก็ติดข้างบน
นี่ไง อันนี้มันไม่ติดกับเพื่อนเนี่ย มันอยู่ห่างเพื่อน อ่า
ก็มีกติกาก็ต้อง
โอ้ กติกาบังคับไง อ่า ณัชชาต้องฝึก นี่ ให้มันติดกัน
นี่มี
ตัวนั้นแหละ เอา
ทีหลังก็ได้
ทีหลังแล้วตัวนี้ล่ะ มันต้องลงไปสองนะ เป็นทุกอันนี่มีแค่หนึ่งขาขาเดียวหมดเลย อืม เอาพ่อให้เริ่มจากอันนี้ใหม่ อ่ะ โอเค เอาสีเหลืองไว้นี่ก่อน อ่ะ ให้แก้ตัว เอาสีนั้นลงก่อน สีนั้นลงได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอา เอา เอาตัวนี้ออกก่อนนี่ เอาตัวนี้ออกก่อน
นี่อันนี้
อืม เอาตัวนี้ไว้ทีหลัง
ไม่ เลย
อืม <laughs> เออ เอา เออ เอา เออ
เออ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อได้ไหมเนาะ โอ้มันไปเบียดไม่ได้สิลูก
เบียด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 
<laughs> เอาตัวนั้นมา ไหนพ่อช่วย นี่ไง แล้วก็เราก็เอาตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ อย่าเพิ่งอันนั้นนะ เออเอาตัวนี้ยังลงไม่ได้หรอ ตัวนี้เอาหาที่ลงให้ตัวนั้นก่อนมา อันนี้มานี้นี่ไง นี่ไง แต่แต่มันจะไม่ติดกันนะ
เออ
แต่ตัวนี้จะมาซ่อม
ไม่เป็นไรหรอก
เราเลือกเอาตัวนี้ดีกว่า เราเลือกเอาให้มันดีไหม เออ แล้วก็เลือกเลือกซ่อมดีกว่า นี่ไง อืม แล้วก็ตัวนี้มา นี่ใช่ไหม แล้วก็ เออ แต่ว่าสีส้มมันจะมาเจาะตรงนั้น มันจะไม่ติดกัน เอาเอาเอาสีนี้มา
อยู่ข้างบนนี้
เอาสีนี้มาให้เต็มก่อนก็ได้นี่
บนข้างบน
นี่นี่ เอา
ข้างบน
อืม อ๋อ เอานี้ไว้สุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่จะบอกว่ามันต้องมี
เออ อันนี้ใส่ได้นี่เห็นไหมนี่ เฮ้ย ต้องเข้านี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เออ <laughs> เฮ้ย จะไปดึงมันจะขาด เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหา อันนี้มันติดกันได้ด้วยนะณัชชานี่ณัชชานี่ ดูดู อันนี้มันติดกันได้ด้วยนี่ เราก็โยกตัวนี้มานี่ แล้วก็เอาพวกนี้มานี่ พวกนี้มานี่ใช่ไหม แล้วก็เอา นี่ แล้วก็อันนี้ใส่
ไม่ได้จะตี
อืม เห็นไหม ตัวเล็กๆเนี่ยเอาไว้ซ่อม
<laughs> ต้องเต็ม
เออ ตัวเล็กๆ ชิ้นเล็กที่สุดเอาไว้ซ่อม อ่า เห็นไหม เราสามารถทำได้แต่ว่า
เย้ทุกคน
เราสามารถทำได้แต่ว่าติดขัดนิดนึง ณัชชาต้องฝึกวางแผนว่า
เอาเป็นหมอนดีกว่า
อืม โอเค อ่ะ คลิปนี้ยาวเลย <laughs> โอเค คลิปที่สอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
challenge ใหม่
subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะชา
เออ อ่า ทำอะไร <laughs>